แสบมาก เอาพี่ FC ขึ้นไปเต้น เรียกหาเจ๊แอลที่ให้ติปน้องเยอะๆอ่ะทุกคน เจ๊แอลวิ่งหนีเลยค่ะ เอ็นดู เอ็นดูมาก แล้วใดๆน้องก็เอาพี่ FC ขึ้นไปเต้น ทุกคน feel คอนเสิร์ตเมื่อคืนนี้ของน้องนุกกับน้องปายอ่ะสไตล์เดียวกันเลย เอาของน้องปายอ่ะก็จะดึงพี่ FC ขึ้นไปเต้นแบบนี้เหมือนกันเลย เต้นยั่วเต้นอะไรแบบนี้ แต่ปายอ่ะเขาจะไม่ใช้ตัวเขาเป็นเสา ส่วนธนดลเนี่ยเขาคือผู้ชายจริง นึกออกไหมคือแบบเขาจะไม่กลัวอะไร แต่ไปไปโอดิโอ ความที่ชอบผู้หญิงแต่ทำไมถึงไม่แบบ นึกออกปะเออบุ๋มจะอธิบายยังไงดี นั่นแหละ เอ็นดูดูเจ๊แอลวิ่งหนีเลยค่ะทุกคน เอ็นดูแกแสบแสบมากธนดล เอ็นดูเจ๊แอลเลยอ่ะ โอ้ยแสบจริงๆ จะดึงแกขึ้นไปเต้นเนี่ย แกวิ่งหนีเลยค่ะ เมื่อคืนนี้น่ารักมากสนุกมากทั้งสองคนเลย ฝั่งไปไปโอดิโอก็สไตล์เดียวกันดึง FC ขึ้นไปเต้นแบบนี้เลยค่ะเหมือนกันเลย อืม แต่ด้วยแบบ ทั้งทั้งที่ปายก็เอาผู้หญิงขึ้นไปเต้น แต่ทำไมตัวเองไม่ยืนเป็นเสาให้ไม่ค่ะ ดึงน้ำชามา คือแบบนึกออกไหมเราอะเราเป็นผู้ชายอะปายเราเราต้องชอบผู้หญิงสิลูก เราต้องแบบไม่กลัวอะไรอย่างนี้เนาะแต่นี่ไปไปโอดิโอกลัวผู้หญิงค่ะ งงมาก
เฮ้ยเจ๊แอลมาแล้ววะมาแล้ว
ผ่อนลงผ่อนลง
ตึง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 
ขอประกาศเรียนเชิญเจ๊แอลมาหรือยังครับ มายังมายัง ไหน
ใส่ล่ะ
เอาเจ๊แอลขึ้นมาบนเวทีครับ เอาเจ๊แอลขึ้นมาครับผม อย่าแอบครับอย่าแอบครับเจ๊แอลครับเจ๊แอลขึ้นมาบนเวทีครับ
ไปล่ะ พี่แอลไม่ได้แอบครับ วิ่งไปแล้ว ไปแล้ว
เอา
เอาเอาโอ้ยเจ๊แอล
ไม่ใช่แอล
ปัดโทษ
ใครจะมากู้หน้าแทนพี่แอลเอาเอาเอาเงี้ยเงี้ยเงี้ยแม่น้อยเก็บแม่น้อยมาแม่น้อยมาเลยมามาแม่น้อยมาแม่น้อยมาลุกขึ้นลุกขึ้นเอาเอาแม่น้อยมาแม่น้อยขึ้นมาแม่น้อยขึ้นมา
อ่ะ ขอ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 ไม่น้อยมา
ขอแม่น้อยขอแม่น้อย
อีกสักเคสหนึ่ง
แม่น้อยขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาก่อนขึ้นมาก่อนขอขอถือว่าขออะไรนะอะไรนะกลัวลูกเห็นทุกคนอย่าอย่าแคบลงนะครับเดี๋ยวลูกจะเห็นนะครับมาแม่น้อยขึ้นมาขึ้นน้อยขึ้นมา
แค่คุณเปิดโลกก็เปลี่ยน
เออ แม่น้อย พี่อ๋อยพี่แอวพี่อ๋อยมาสัน พี่แอววิ่งไปแล้วนะมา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 ถือไปคนเดียวมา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 
มามามาเออ มันก่อนยังเห็นเต้นลีลาดกับลูกอยู่เลย
เอาตัวแทนขึ้นมาตัวแทนขึ้นมาตัวแทนขึ้นมา แม่น้อยไม่เยาขึ้นมาใครก็ได้ สองของก็ได้ขึ้นมาขึ้นมา โอ้ยขี่เมาอยู่ซื่อๆ อะกลัวก็กลัวแต่ไม่รู้ทำไงก็เลยนอนหลับไปจนถึงเช้าเลย อะเกิดมาก็ยังไม่เคยจิ้งจกตุ๊กแกเต็มเลยน่ากลัวแต่ก็ขำได้ไปขึ้นดอยละวันละปะละไหว้พระได้ลุกคำเมืองด้วยนะอารมณ์ตะละสองสามคำนึกนึกไปอันแล้วมันก็ขำไอ้ที่ว่าสองคำจะกินก็คือจิ้งจกส่วนต้องโตก็คือตุ๊กแกโจมาจอนแกเหมือนเรือตุ๊กแกและคือต้องโตจะกินก็คือจิ้งจกเฮ้ยจะกินก็คือจิ้งจกเฮ้ยจะกินก็คือแย่เฮ้ย
จักจิ้มกับตก ถูกแล้วจะไม่ถูกอีกเหรอ
จิ้งจกส่วนต้องโตก็คือตุ๊กแกโจมาจอนแกเหมือนเรือตุ๊กแกก็คือต้องโตจะกินคือจิ้งจกส่วนต้องโตก็คือตุ๊กแกโจมาจอนแกเหมือนเรือตุ๊กแกก็คือต้องโต อันนี้คือ โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โหเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใครส่งพิตตี้ขึ้นมาวะเนี่ย อ่าอ่าอ่าเต้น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 นะ
อ้าว เล่นกับไอ้ก๊อตเลยนะ
อ่าเต้นนะ เต้นนะอ่ะเดี๋ยวร้องเพลงให้เต้น มานี่มานี่มานี่ อย่าไปพึ่งไปลวนลามเขาเดี๋ยวเสียเงินนั่นน่ะเสียค่าดองนั่นน่ะ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเดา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  อ่ะคนนี้ยืนก่อนมาคนนี้ สู้เขาให้ได้นะเอาเหมือนเดิมแจ็คเหมือนเดิมเหมือนเดิม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ยเฮ้ย
สองคนเนี้ยเอาดนตรีแบบเต้นยั่วผมในสองคนเลย
มันมีแบบสอง generation นะฮะ